คุยนี่
ทำไมมันต้องหอมมาด้วย แฉะไหม
อืม
ปากมัน
อืม
ฮะ
อืม
เดี๋ยวหนูจะไปแล้วนะ
อืมก็จะไปทำงานแล้วเนี่ยแต่ดูเขายังนวดอยู่เลย
เฮ้ย ไป เกาะแน่นจัง ไป เกาะแน่น ไป ไปได้แล้ว พอเลิกนวด
ไม่ออกอ่ะ
เกาะแน่น
พักพักพัก
ไป
โอ้ฟันจิกหน้าปะ
อะ
ฟันมันจิกหน้าปะ
ไป ลมเสีย ลบ มองค้อนมองค้อนเดี๋ยวโดนให้นวดนี่มองค้อน